วันนี้นะคะ เขียจะตำส้มตำแซลมอนค่ะ แซลมอนนะ นี่เลยค่ะก็มีแซลมอน มะเขือเทศมะเขือเปราะ มะนาวถั่วฝักยาว แค่ใส่สตอด้วยแกะสตอใส่ลงไป 2-3 เม็ดแล้วก็ใส่แซลมอน ต่อจากนั้นเราเอาพริกใส่ครกเลยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใส่ ผงชูรสกับน้ำตาลลงไปแล้วก็โขลก พอแหลกแล้วก็ มะเขือเทศโยนลงไป มะเขือเทศ2 หน่วย ถั่วฝักยาว2 ฝักสตอ5 เม็ด มะเขือ เปราะครึ่งลูก มะนาว เป็นมะนาวแป้น1 ลูก 1 ลูกแต่มันไม่ค่อยมีน้ำหรอกเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ แต่ก็ใส่ได้ใส่ลงไปเลย ต่อจากนั้น น้ำกระเทียมดองลงไปนิดหนึ่ง เพื่อความกลมกล่อม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่มีต่อนด้วยแต่ไม่เอาต่อน เอาแต่น้ำ เอาแต่น้ำอ่ะ ไม่เอาตอน มันยังไม่สุก น้ำปลาร้านี่เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะ เป็นน้ำปลาร้าขวดอ่ะเคียซื้อมาแล้วก็เอามาใส่ลงไปในนี้ ใส่ลงไปในกระปุกปลาร้าปลาลูกเอ้ยปลาร้าแม่เคียทำไงแล้วก็น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่ง ปลาร้าแม่เคยทำเป็นปลาสร้อยอ่ะ <coughs> ปลาสร้อยที่มันเป็นปลาแบบกระดูกนิ่มๆอ่ะอร่อยมาก ต่อจากนั้นก็ยวก ยวกเลย ยวกแล้วก็ชิมสิ มันจะเค็มหรือเปล่า อร่อยมาก แซลมอนค่ะใส่ไปเลย เส้นมะละกอใส่ไป เก็บภาพไปทำหน้าปกหน่อย สวยสวย ต่อจากนั้นก็ยวกยวก แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ